สวัสดีครับ วันนี้ Snooker Society นะครับ จะมาแนะนำสำหรับ มือใหม่นะครับ ที่อยากลงแข่งขันสนุกเกอร์ในระดับดิวิชั่นนะครับ สำหรับมือเก่าๆก็ผ่านเลยได้นะครับ แต่นี่วันนี้อยากจะแนะนำสำหรับมือใหม่ เพื่อที่จะ อยากจะแข่งขันแต่ยังไม่รู้ข้อมูลนะซึ่งผมคิดว่ายังมีอีกเยอะเลย ที่ยังไม่รู้ข้อมูลว่าแข่งที่ไหนทำยังไงแต่งตัวยังไง วันนี้ผมจะเริ่มตั้งแต่หน้าปากซอยเลยครับ สถานที่แข่งขันนะดิวิชั่นหนึ่งรอบคัดเลือกนะครับ ดิวิชั่นหนึ่งรอบคัดเลือกก็คือที่ ที บี ซี Snooker Center นะครับ ของลุงศักดานะครับ คิวทองนะครับ นี่คือหน้าปากซอยของรามคำแหง แปดสิบเก้าทับหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มไล่ไปข้างในเลยนะครับ ก็หวังว่าที่กำลังถ่ายทอดสดอยู่นี้จะเป็นประโยชน์ต่อมือใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ไปตั้งแต่ปากซอยนี่เป็นซอย แปดสิบเก้าทับหนึ่งนะครับ รามคำแหงก่อนถึงแยกลำสาลีนะครับ พอเลี้ยวเข้าซอยมาก็จะเป็น ตึก เป็นตึกนะครับ นี่นะครับ ที่เป็นบริเวณที่จอดรถนะครับ นักกีฬาก็จะมาจอดรถตรงนี้นะครับ ถ้าเลยไปด้านในตอนนี้มีการปรับเปลี่ยนครับ ถ้าตัวนี้จอดไม่พอเข้าไปข้างในก็ ทั้งวันห้าสิบบาทครับ นี่นะครับ นี่เป็นตึก ก็แบ่งเป็นชั้นๆนะ เดี๋ยวผมจะพาชมสำหรับมือใหม่นะครับ แนะนำสำหรับมือใหม่นะครับ ชั้นล่าง ชั้นล่างนี่จะเป็น เป็น เป็นร้านอาหารนะฮะ มีคาราโอเกะชื่อ เจเฮาส์นะครับ เอาละครับ เดี๋ยวพาขึ้นไปชม ข้างบนวันนี้เป็นการแข่งขันรอบดิวิชั่นหนึ่งรอบคัดเลือก รายการที่สี่ ด้านหน้าก็จะมีข่าวประชาสัมพันธ์ นี่นะครับ ที บี ซี Snooker Center แล้วก็ เดินขึ้น ข้างล่างเป็นร้านอาหารนะครับ ชั้นสองเรียกว่าชั้นสองแล้วกันนะครับ ชั้นสองเป็นออฟฟิศนะครับ ออฟฟิศคิวทองครับ ของลุงศักดานะครับ ศักดารัตนกุมารครับ นี่เอาเป็นว่าเรียกว่าชั้นสองนะครับ เดี๋ยวอยากสอบถาม โดยเฉพาะมือใหม่นะถามได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปถามกรรมการด้านบนนะครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันแรกของการแข่งขันในระดับดิวิชั่นหนึ่งรายการที่ห้า อันนี้เป็นชั้นสามนะครับ ชั้นสามก็จะเป็นสนุกเกอร์คลับนะครับ สำหรับให้นักกีฬาซ้อมออกคิวนะครับ ค่าสมัครรายการละสามร้อยบาทครับ นี่ครับนี่ก็นักกีฬานะครับ ป๋าไก่ครับ
ครับ
แข่งวันไหนพี่
แข่งวันนี้ครับหกโมง
อ่าพี่โทษนะครับ อายุเท่าไหร่แล้วครับ
เอ่อ ถ้าล่ะถ้านับสลับ
โอ้ทำไมนึกนาน
ถ้านับสลับก็สิบหกครับถ้านับถ้านับมาอีกข้างหนึ่งก็หกสิบเอ็ดครับ
หกสิบเอ็ดยังแข่งอยู่
อ่ายังแข่งอยู่ครับ
แข่งทุกรายการเหรอพี่
อ่าทุกรายการครับช่วงนี้จะเกษียณแล้วว่างก็ได้ลงทุกรายการ
ทำไมพี่ถึง ถึง มาแข่งเป็นประจำครับ
เออมันมันเป็นช่วงที่เออก็คือเราชอบกีฬาอันนี้เป็นทุนอยู่แล้วแล้วก็มันเป็นช่วงที่ช่วงนี้เราเรามีโอกาสเต็มๆนะครับก่อนที่เราจะเออ ไม่ไหวแล้วเนี่ยเราก็ได้ใช้เวลาที่เรามีโอกาสเนี้ยมาทำในสิ่งที่เรารักครับ
อืม
นะครับก็เรียนด้วยนะครับเรียนแล้วเรียนแล้วก็ต้องเอามาใช้ประโยชน์ด้วย
ก็คือ ชนะบ้างแพ้บ้างใช่ไหมพี่
ครับผมครับ
โอเค วันนี้ขอให้โชคดีนะครับ
ครับผมขอบพระคุณครับ
นะครับ นี่เป็น ชั้นสามเรียกว่าชั้นสามแล้วกัน ก็จะเป็น สนุกเกอร์คลับอะครับเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง นะครับ มีขายอุปกรณ์สนุกนะครับ มีอาหารการกินพร้อมครับที่นี่ กาแฟอร่อยครับ กาแฟเย็นแล้วก็ชาเย็น เอาละครับ พอดีแคชเชียร์ไม่อยู่ ราคาก็ปกติมาตรฐานนะครับ ส่วนใหญ่นักกีฬาก่อนที่จะแข่งขันก็จะมาซ้อมออกคิวกันที่ ที่ชั้นนี้นะครับ อันนี้เราขึ้นไปที่ชั้นของ อ่าสนามแข่งขันนะครับ ผมผมไม่แน่ใจว่าอายุ ของสนามนี้ยาวนานเท่าไหร่แต่ตั้งแต่ Snooker Society ทำหรือตั้งแต่ผมยังหนุ่มๆนะครับ อันนี้เป็นชั้นสี่แล้วนะครับ สวัสดีครับคุณแบงค์ครับ คุณแบงค์ไม่มาแข่งเลยนะครับ นี่ด้านหน้านะครับ นี่จะเป็นรอบบ่ายสอง ฮัลโหล นี่ครับ อย่างแรกเลย นักกีฬาเขามาเขาจะมาลงทะเบียนที่นี่นะ นี่เป็นน้องๆ scorer scorer ก็คนจดแต้มนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักศึกษาจดแต้มให้กับนักกีฬา ตรงนี้เป็นส่วนของ ส่วนของการทำงานนะครับ กรรมการก็จะมาพักผ่อนบริเวณนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศการแข่งขันนะครับ นี่พี่โย่งครับ กรรมการนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พี่โย่งทำเกี่ยวกับกรรมการนี่มากี่ปีแล้วอ่ะ
โหหลายปีสิบสิบปีได้ครับ
เหรอ เขากำจำกัดอายุไหมครับ
ไม่ครับไม่
ว่าคนที่มาแข่ง
ไม่จำกัดครับ
เพศไหนก็ได้หญิงชาย
ได้หมดครับ
ค่าสมัครสามร้อย
ใช่ครับใช่
เห็นบอกว่ารายการนี้มีสองร้อยห้าสิบหกคนเลย
เยอะครับคนสนใจเยอะครับแต่หน้า
มันแข่งตั้งอย่างรายการหนึ่งนี่แข่งอย่างนี้รายการนี้แข่งตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้า จนถึงวันที่เท่าไหร่
สิบสี่
ใช่เหรอ แข่งประมาณกี่วัน
สิบสองวันสิบสองวัน
อืม
สิบเอ็ดสิบสองวันคนก็เริ่ม
ก็จะได้
เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆ
จะได้ เออ
แต่ว่าหน้าใหม่ก็มีมาเยอะนะ
อืม
แต่ว่าอยากให้หน้าใหม่เข้ามาเยอะกว่านี้
เราอยากให้ให้แบบวงการมีนักสนุกเกอร์หน้าใหม่
ใช่ใช่ครับ
ๆคือบางคนยังไม่รู้เลยอ่ะ
บางคนก็ไม่กล้ามาด้วย
เขิน
ใช่
ขนาดผมแพ้ทุกรอบผมยังมาเลย
เหมือนผมมาแข่ง เหมือนผมมาแข่งเมื่อก่อนตอนแรกๆจะขึ้นมาไม่ถือคิวต้องแอบแอบขึ้นมาอายไม่กล้า
อ๋อ
แต่ถ้ามาบ่อยๆแล้วจะชิน
อืมแล้วพี่โย่งอ่ะ
สัมผัสบรรยากาศ
พี่โย่งลงแข่งบ้างไหม
ไม่แล้วครับ <laughs> สู้ไม่ได้แล้ว <laughs> สู้พี่บูลไม่ได้แล้ว
อื ม นี่นะพี่โย่งนะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างในผมส่งเสียงดังไม่ได้นะครับเขาเริ่มแข่งขันกันแล้ว นี่ครับบรรยากาศนะครับภายในห้องแข่งขัน อันนี้โต๊ะที่หนึ่งนะครับ น้องเฮนนะฮะน้องเฮนลงสนามเจอกับ น้องเพิ่มศรีราชานะครับ คือส่วนใหญ่ก็ น้องๆเด็กๆก็คือ อยากมาหาประสบการณ์กัน นะครับ นี่แหละครับใส่รองเท้า ส้นสูงแต่รู้สึกว่าส้นสูงจะจะเล็กลงนะฮะนั่น ไกลๆนู่นนั่งอยู่บนโซฟาก็ คุณพ่อคุณแม่ของน้องเพิ่มนะฮะอาจารย์ดิกนะฮะแชมป์โลกครับ บรรยากาศก็จะเป็นอย่างนี้นะเงียบๆได้ยินเสียงลูกกระทบกันนะฮะ เนี่ย อันนี้เป็นโต๊ะหนึ่งครับ ด้านนู้นเป็นโต๊ะสอง ขวามือนู่นนะไกลๆ แล้วนี่เป็นที่นั่งของ เหล่ากองเชียร์นะฮะ กองเชียร์ต้องเชียร์ในใจนะครับ บรรยากาศจะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยใหม่ๆอาจจะตื่นเต้นเล็กน้อย แต่พอ มาแข่งบ่อยๆก็จะชินครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปข้างในนะครับ โอเคเดินไปข้างในนะครับ เนี่ยฮะ คุณแม่น้องเฮนนะครับ มาเชียร์ลูกสาวนะครับ เนี่ยบรรยากาศมันจะเงียบๆอย่างนี้ อันนี้โต๊ะที่สามนะครับ เนี่ยกรรมการก็จะเป็นนักสนุกเกอร์ ที่เราคุ้นหน้าอย่างโต๊ะนี้ก็คือ กรรมการโจสเวลครับนี่มีโบกมือด้วย เนี่ยเพื่อนๆของนักกีฬาก็จะเข้ามาชมการแข่งขัน ชมได้ครับแต่อย่าส่งเสียงดังครับ
หนึ่ง วาว ทิฆพรสี่
ก็จะมีนักกีฬา สองคนแข่งกันถ้าเป็นรอบคัดเลือกเนี่ยรอบแรกเนี่ยอย่างสองร้อยห้าสิบหกคน จะแข่งกัน ระบบ เป็นสิบห้าแดงนะครับ สามในห้าเฟรม
ดนัยสี่
ก็จะมีกรรมการหนึ่งคน แล้วก็มีสกอร์เลอร์ นี่ เนี่ยเห็นไหมครับมีคนถามว่ารับสมัครถึงวันที่เท่าไหร่ครับ เดี๋ยวผมจะไปอธิบายให้ฟังนะครับ ตรงนี้ส่งเสียงดังไม่ได้ครับไปก่อนแล้วครับ เดี๋ยวผมจะโดนดุครับรีบไปก่อนครับ มาพี่โย่งมาคุยรายละเอียดหน่อยสิครับ ตรงนี้แหละ เขาถามว่าสมัคร สมัครแข่งเนี่ยสามร้อยบาทใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
เออสมัครที่ไหนเอ่ย
อ่าสมัครในเว็บก็ได้ค่ะ
ก็คือผ่านทางเว็บไซต์
ใช่ค่ะ
ก็คือสมัครแล้วก็โอนเงินสามร้อยบาท
ใช่ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นการยืนยัน
ค่ะ
โอเคแล้วครับ คืออย่างรายการที่สี่นี่แข่งทั้งหมดกี่วันครับตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่วันนี้วันแรก
อันนี้รายการที่ห้าค่ะ
เออรายการที่ห้าโทษ
วันวันที่ยี่สิบเก้าค่ะยี่สิบเก้า
จนถึงวันที่เท่าไหร่ครับ
จนยี่สิบเก้าพฤษภาจนถึงสิบมิถุนาค่ะ
อืม ก็คือ ก็คือเวลาสมัครเนี่ยเขาจะมีกำหนดนะครับต้องเข้าไปดูในเว็บไซต์ของสมาคมนะครับชื่อว่าเว็บไซต์อะไรนะ
ค่ะ
ตัวเอง
จำไม่ได้
และผมถามเรื่องพี่โยงครับพี่โยงอย่าเพิ่งแชทเลยครับ
ครับ ครับ
เวลา นักกีฬาเนี่ยเขาต้องใส่ชุดยังไงบ้าง
ก็ จริงๆมันต้องแต่งแต่งกายสุภาพเสื้อเชิ้ตถ้าเป็นไปได้เนี่ยเสื้อเชิ้ตเนี่ยควรจะเป็นเสื้อ
เสื้อเชิ้ตแขนยาว
โทนสีแบบ พื้นนะฮะไม่ควรมีลาย แล้วก็กางเกงสแล็กรองเท้า รองเท้าหนังหุ้มส้น
อืมรองเท้าผ้าใบไม่ได้กางเกงยีนไม่ได้
รองเท้าผ้าใบ ไม่ ไม่ควรครับผมกางเกงยีนไม่ได้เพราะไม่เหมาะ
ไม่ได้เลยเป็นกฎ
ไม่เหมาะครับไม่สุภาพ
อืม
เพราะ
อืม
แต่ส่วนมากนักกีฬาก็จะรู้ๆกันอยู่ครับแต่ถ้าคน
ไม่สิสำหรับมือใหม่ฮะเราอยากแนะนำอะไรมั่ง
ถ้าคนใหม่ถ้าคนใหม่เนี่ย ก็เนี่ยที่ที่ที่ครูที่บอกเนี่ยก็คือแนะนำสำหรับคนใหม่แต่ถ้านักกีฬา ฉุกเฉินจริงอะไรเงี้ยเหมือนว่ามาแล้วรองเท้าขาดเราก็มีอาอารมณ์มารวยได้ เป็นบางเคสนะครับแต่ไม่ใช่ว่าคุณนัดนี้รองเท้าคุณขาดนัดหน้าคุณก็ไม่ไม่ไปหาซื้อมาอีก
อืม อืม
อย่างนี้มันเราก็ไม่ให้แข่งแล้ว
แล้วมีเสื้อเสื้อบางคนไม่มีเสื้ออย่างเงี้ย
เสื้อกั๊กไม่มีที่ที่ที่นี่มีใช่ใช่ครับที่นี่มีให้เช่าหูกระต่ายเสื้อกั๊กครับ
ที่นี่ก็มีให้เช่า เออหูกระต่ายอะไรเงี้ย อืม เดี๋ยวนะแล้วตอนนี้ตอนนี้ มันเหลืออีกกี่รายการ รายการที่หก
หกแล้วก็รายการที่เจ็ด
รายการที่เจ็ดชิงแชมป์ประเทศไทย
ค่ะ
แล้วก็หกแดงชิงแชมป์ประเทศไทย
ชิงแชมป์ประเทศไทยใช่
ค่ะ
นี่ คือทั้งปีปกติเนี่ยจะมีทั้งหมด เจ็ดรายการ
ถ้าเป็นเก็บคะแนนเนี่ย หกรายการชิงแชมป์ประเทศไทยรายการหนึ่งเป็นเจ็ด แล้วก็จะมีหกแดงแสงโสมไอ้หกแดงชิงแชมป์ประเทศไทย
ครับ
นะครับแล้วก็จะมี ถ้าเยาวชนก็จะมีเยาวชนชิงแชมป์ประเทศไทย มีบิลเลียดชิงแชมป์ประเทศไทย
อืม อันนั้นเป็นระดับเยาวชน มีบิลเลียดด้วย ก็คือเข้าไปที่เว็บสมาคมนั่นแหละ
ใช่ครับ มีพูลด้วย
รู้อย่างชื่ออะไร
ยังเลย
เอา
อันอันนี้เอ่อเว็บนี้ครับ Facebook อะใน Facebook เดี๋ยวนะครับ
Facebook ก็มีแฟนเพจ
ใช่ใช่ Facebook เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะ
เขามีไลน์มีอะไรเรียบร้อยนะครับ ก็คือไปสมัครแล้วก็
ใช่แต่แต่ส่วนมากจะสมัครทาง
เข้าไป
Facebook นี่นี่นี่เฟซนี้ครับ
ชื่ออะไร เปิดดูเลย นี่
แอดเข้าไปได้แอดเข้าไปได้ครับ
อืม Billiard Sport Association of Thailand
อันนี้จะเป็นเว็บเพจ
แต่ส่วนใหญ่ก็จะสมัครทางนี่ไม่ใช่เหรอ เว็บไซต์ เขาให้ไปลงทะเบียน
ทางเว็บไซต์ใช่ไหมครับทางเว็บไซต์อะไร
ครับ
ใช่ค่ะ
นะ
ไปลงทะเบียน
นี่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  แอดมินส่งมาให้แล้ว คือที่ผมทำอันนี้เข้ามาเนี่ย คือผมไม่ได้กะว่ามีคนดูเยอะหรอก เพราะว่าส่วนใหญ่จะรู้แล้ว แต่ว่าว่า
เผื่อคนใหม่ๆ
มีใหม่ว่าผมเดี๋ยวผมจะเอาเนี่ยไปอัพไว้ใน
ใช่
YouTube
เพราะอย่างที่ผมบอกถ้าคนคนใหม่เนี่ยคุณมาลองกับค่าสมัครสามร้อยแล้วคุณจะได้ความ ความ
รู้
บรรยากาศ
บรรยากาศ
ความตื่นเต้น
กฎกติกามารยาท
ความใช่ความกดดันคุณจะได้รู้เรียนรู้หลายๆอย่าง
อืม
เวลาคุณเป็นนักกีฬาคุณมาแข่งจะได้เรียนรู้หลายๆหลายๆอย่าง
เขาห้ามไหมว่าต้องคนไม่เก่งห้ามมาแข่ง
ไม่นี่ครับ เด็กเยาวชนเพิ่งหัดแทงยังมาแทงได้เลย
แล้วแก่อย่างผมยังมาแข่งเลย
แก่กว่าพี่ยังมีเลย
เออ มีเหรอ
ปู่สุวรรณไงเชียงใหม่อ่ะแต่แกช่วงนี้แกเดินทางไม่ไหวแล้วแกเลยไม่ได้มา
อ๋อ ก็คืออยากให้คนที่แบบว่า
คือ
อยากจะมาลองสัมผัสอ่ะ
ใช่ครับบางคนเนี่ย คุณเล่นสนุกแต่คุณไม่เคยมาลองแข่งเลย
อืม
คุณแทงอยู่ตามโต๊ะคุณอาจจะแทงดีแต่พอคุณมาแข่งคุณอาจจะแทงไม่ได้เลยก็ได้
ใช่ใช่ใช่
เหมือนถูกไหมครับพี่บุญ
บรรยากาศอะ
ใช่บรรยากาศ
บรรยากาศมันพาไป
ความเงียบความ ความขลังอ่ะของการแข่งขันอ่ะ
ใช่
พี่บุญก็รู้นี่พี่บุญก็ลองแล้วนี่
เดี๋ยว ผมลองมานี่รายการที่อะไรละ ห้าเดี๋ยวอีกสองรายการ
หายตื่นเต้นยัง
ที่ผม หายแล้ว แต่ตอนเริ่มก็มีตื่นเต้นนิดหน่อย
เข่าสั่นอ่ะผมมาครั้งแรกอะผมเข่าสั่นเลยอ่ะก้มไปเข่าสั่น
แต่ว่า เดี๋ยวรายการที่ผมชอบมากคือหกแดงชิงแชมป์ประเทศไทย มันจะเป็นรอบแบ่งกลุ่ม
เอ้ยผมลงด้วยได้ไหมขอเจอพี่บุญก่อน
<laughs> รอบแบ่งกลุ่ม จริงๆแล้วอ่ะนัดพี่หลังพัทยาไว้ด้วย
พ่อ อ่านักกีฬาลงรายการหกแดงชิงแชมป์ประเทศไทยนี่
แต่มาไม่ทันแกไปตัดเสร็จแล้ว
ใช่ใช่แกลงทำงานแล้ว
นี่
ค่ะ ตอนนี้มันต้องชำระเงินแล้ว
บรรยากาศก็โอเคตามนี้
อ่าน่าถึงวันที่สามสิบเอ็ดนี้ค่ะ
มานะครับ เขาไม่ได้ปิดกั้น
อ่านักกีฬาอ่า
มามามา
มี
เขาไม่ได้บอกว่า
มาลอง
เลขที่บัญชีสมาคมหรือยังคะ
ต้องเก่งต้องคนหนุ่มเท่านั้น
ใช่มาลองลองได้หมดครับ
อ๋อก็คือเดี๋ยวนักกีฬาชำระเงินแล้วก็อ่า
พวกเรา อะไรนะนักสนุกตามสนุกเกอร์คลับ
ส่งหลักฐานมาทางไลน์ได้เลยนะคะ
จริงๆก็อยากให้มา
ใช่
อย่างน้อยก็คือ มี มีอะไรอ่ะ มันมีสีสัน มันทำให้วงการคึกคักขึ้น
มันหลายอย่างด้วย
นะครับ ยิ่งตอนนี้เลือดใหม่เราหายากด้วย
ใช่แล้วแล้วอย่าง มันเป็นกีฬาแล้ว
อืม
ไปตามคลับแต่ละแต่ละที่ถ้าจะไม่มีแล้วนะพี่พี่บุญสังเกตดูไหมไม่มีแล้วสูบบุหรี่ในโต๊ะไม่มีแล้ว
อืมอืม ใช่ใช่ใช่
มันจะได้หลุดพ้นทันที
คนดูอาจจะน้อยหน่อย เพราะว่าส่วนใหญ่จะรู้กันแล้ว
ใช่ไม่เป็นไร
แต่เดี๋ยวเนี้ยผมจะเอาเนี้ยไปอัพไว้ใน YouTube เพื่อให้มือใหม่ๆเข้ามาดู ไม่งั้นมานั่งตอบทุกทีเลย สมัครยังไง ทำยังไง ราคาเอ่อสมัครเท่าไหร่ ไปแข่งเขาห้ามไหม ทอมก็แข่งได้ไหม
หึ
ทอมกระเทยแข่งได้หมดอ่ะ
ได้หมดผมก็
เออ
แอม
แอมแอมเป็นผู้หญิงนะ สวย
แอมครับ
เออ อืม โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาวิดีโอนี้ไปอัพใน YouTube นะครับ เก็บไว้ให้สำหรับมือใหม่นะครับ ขอบคุณมากนะครับ